จากโครงการ EV สามจุดศูนย์ ที่จะสิ้นสุดในสิ้นปีนี้นอกจาก บี วาย ดี แล้วยังมีค่ายจีนค่ายไหนที่ดูยังประกอบรถคืนไม่ครบไหมครับรัฐบาลไทยคงไม่ยืดระยะเวลาออกไปใช่ไหมครับเนต้าคืนเงินรัฐบาลไทยหรือยังครับอุ้ย
ปัญหาของเขาคือเขาเขาตามข่าวเนี่ยเขาเหมือนกับแบบเขายังไม่รู้อะไรเยอะ
อ่าถูก
เขาตามข่าวแบบผ่านๆเราเข้าใจแต่ว่าทีนี้เราบอกว่ามันจะมีค่ายจีนค่ายไหนบ้างที่สามารถประกอบรถได้คืนครบบ้างวะ
ไม่มี
มันไม่มีเลยสักค่ายแม้กระทั่ง บีวาย
คือ
ดี
คือมันรัฐบาลเนี่ยผ่อนผ่อนผันคือยืดเวลาให้อีกยืดไปหมดนะครับแล้ว
ก็ยังไม่ได้
แล้วก็เหมือนกับว่าเอา สามจุดศูนย์ เนี่ยไปทบกับ สามจุดห้า
ใช่
แล้วก็มันมีเงื่อนไขหลายข้อที่เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยเรามาอัปเดตกัน
อืม
ก็ประมาณว่าหลังจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย
อืม
ก็การผลิตคืนแล้วจะมันจะมีเงื่อนไขบางข้อว่าจะผลิตคืนแต่จะไม่ได้ซับซิไดซ์ด้วยนะ
ครับ
อืม
อะไรแบบนี้แล้วก็การส่งออกเนี่ยนับหนึ่งคันเป็น
อืม
หนึ่งจุดห้า หรืออะไรแบบเนี้ย
ครับ
ครับ
มันมีเงื่อนไขหลายอย่างที่เป็นการผ่อนผันนะไปเรียกแบบนั้นก็แล้วกัน
และผ่อนผันกันขนาดนี้
เออ
ก็ยังทำไม่ได้
แล้วก็บางค่ายก็ยังมาบอกว่าขอ
อืม
อี วี สี่จุดศูนย์ อีก
โอ้โห
คือมันไม่ใช่ว่าไม่ได้อย่างเดียว มันไม่มีแนวโน้มใกล้เคียง
เออ ไม่มีแนวโน้มว่า
ใกล้เคียงที่
จะผลิตคืนได้ครบ
ที่ ที่ผลิตคืนได้จริงอ่ะ
ใช่
และเนต้าก็ไม่คืนเงินรัฐบาลไทยเพราะว่าอย่างที่บอกไอ้ซูเปาหลงจ้งแม่งก็บินหนีออกนอกประเทศไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
สุเปาหลงเฉย
อ๋อเหรอหลงจ้งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดแล้วกันอืม
มันก็ ก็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 บรรลัยอะฮะใช้คำนั้นแล้วกัน
ๆอืม
ก็ไม่มีการคืนเงินใดๆทั้งสิ้นก็ทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะไปทวงเงินกับใคร
เออ
อืม
จะฟ้องร้องอะไรกันก็ไม่รู้
เออ เออ
สคบจะช่วยอะไรได้ศาลคุ้มครองผู้บริโภคช่วยอะไรได้ไม่มีใครช่วยอะไรได้เพราะมันไปมันหมดแล้ว
รอดูแล้วกันว่าหลังเกิดสงครามราคาใน Motor Expo เนี้ยภาครัฐจะออกมามีทีท่ายังไงกับมาตรการนี้
รอบนี้